สวัสดีครับ ผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน SOLO เพลงหนุ่มน้อยนะครับของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์นะครับก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ F sharp minor นะครับ ผมไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าค่อนข้างยาวนะมาดูวรรคแรกนะครับเป็นการดีดคู่สายนะครับเล่นประมาณนี้นะ อ่าอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ให้เพื่อนๆจับในฟอร์มคอร์ด F sharp minor คอร์ดในนะครับผม อ่าที่จริงๆไม่ต้องจับเต็มก็ได้จับแค่นี้ก็ได้นะครับแต่ว่าให้เพื่อนๆอ่า เข้าใจว่าตรงนี้คือคอร์ด F sharp minor นะครับนิ้วชี้อยู่ที่สาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ช่องที่เก้านะครับ นิ้วกลางสายสองช่องที่สิบ นิ้วนางสายสี่ช่องที่สิบเอ็ดนิ้วก้อยสายสามช่องที่สิบเอ็ดครับเพื่อนๆลองดีดจากสายห้าลงมานะ อ่าให้ได้เสียงนี้นะครับแสดงว่าจับถูกนะทีนี้วิธีดีดนะครับผมหาเพื่อนๆดีดสายสี่กับสายสามนะครับ ให้โดนสองเส้นนะครับ ดีดทั้งหมดห้าครั้งนะครับโดยครั้งที่หนึ่งเพื่อนๆเว้นจังหวะนิดนึงก็จะเป็นอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นภาพนะครับอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าครั้งแรกก็คือเว้นจังหวะนิดนึงทีนี้ตอนที่เพื่อนๆดีดครั้งที่สี่นะครับให้เพื่อนๆยกนิ้วก้อยออก แล้วก็พอดีดครั้งที่ห้าให้กดนิ้วก้อยกลับไปที่เดิมนะครับที่สายสามช่องที่สิบเอ็ดนะครั้งที่สี่ยกออกนะครับครั้งที่ห้ากดกลับเข้าไปจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นภาพไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้เล่นแบบไม่นับ เห็นไหมครับ เข้าใจนะอีกครั้งหนึ่งช้าๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าลองดูนะครับ หาท่อนต่อไปนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อ่ายังอยู่ในฟอร์มเดิมนะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับเปลี่ยนแค่เมื่อกี้เราดีดสายสี่กับสายสามใช่ไหมครับให้เพื่อนๆเปลี่ยนมาเป็นสายสามกับสายสองนะครับ ดีดเหมือนเดิมครับครั้งแรกเว้นจังหวะ ต่อไปนับไปอีกรวมทั้งหมดห้าครั้งจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ หนึ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข้าใจนะครับเอาใหม่นะ ดีดสายสามสายสองนะครับหนึ่งเว้นจังหวะนิดนึงแล้วก็สอง สาม สี่ ห้า เหมือนเดิมครับครั้งที่สี่เพื่อนๆยกนิ้วอ่าเที่ยวนี้เปลี่ยนเป็นนิ้วกลางนะครับยกนิ้วกลางครั้งที่สี่พอดีดครั้งที่ห้าก็กดกลับเข้าไป เข้าใจนะครับเดี๋ยวให้ดูให้เห็นภาพช้าๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับผมยกออกนะก็คือจำง่ายๆครั้งที่สี่ยกออกครั้งที่ห้ากดกลับเข้าไป เล่นแบบไม่นับนะ แต่ว่าครั้งที่สี่กับครั้งที่ห้ามันจะดึงจังหวะนิดนึงนะครับตรงนี้เนาะเพื่อนๆต้องฟังเสียงให้จำนะอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับวรรคต่อไปนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อ่าตรงนี้จะเป็นของคอร์ด E นะครับ ให้เพื่อนๆจับแบบนี้นะนิ้วชี้ทาบลงไปที่สายหนึ่ง สองช่องที่สิบสองครับ นิ้วกลางสายสามช่องที่สิบสามครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆดีดจากสายสามลงไปนะครับ ดีดทั้งหมดหกครั้งนะครับเที่ยวนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดีดลงหมดเลยนะครับเพื่อนๆจะดีดจากสายสามลงไปให้โดนทั้งสามเส้นเลยก็ได้หรือจะโดนเฉพาะสายสามสายสองก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทีนี้ จังหวะที่ห้าครับให้เพื่อนๆกดนิ้วนางไปที่สายสามช่องที่สิบสี่ จังหวะที่ห้านะกดนะแล้วก็จังหวะที่หกยกออก นับให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าเห็นภาพนะอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เล่นแบบไม่นับนะ อ่าพอเข้าใจนะครับ ประมาณนี้นะครับทีนี้ลองรวมสามท่อนดูเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับ อ่าเราเข้าใจนะครับผม เอามาดูวรรคต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆดันสายสองช่องที่สิบสองนะครับดันขึ้นไปหนึ่งเสียง โดยที่นิ้วก้อยนะครับกดไปที่สายหนึ่งช่องที่สิบสองกดไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ดันสายสองโดยที่เพื่อนๆดีดรวบสายสองกับสายหนึ่งนะครับดันขึ้นไปสามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ปล่อยลงมาแล้วก็ดีด สายสองช่องที่สิบ เอาใหม่นะหนึ่ง สอง สาม อ่า หนึ่ หนึ่ง สอง สาม เข้าใจนะครับ เล่นแบบไม่นับนะ เข้าใจนะต่อไปมาดูวรรคต่อไปนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดเหลือท่อนหนึ่งก่อนนะแค่นี้นะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ นิ้วกลางครับสายสองช่องที่สิบนิ้วชี้สายหนึ่งช่องที่เก้าให้เพื่อนๆดีดรวบสายสองลงไปสายหนึ่งนะครับจะเน้นโน้ตที่สายหนึ่งช่องที่เก้านะ จากนี้นะครับ พอเพื่อนๆดีดสายสองให้เพื่อนๆยกนิ้วออกก็ได้นะ อ่าเสียงมันจะบอดประมาณนี้นะครับ เน้นที่สายหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ ลองฝึกดูนะ จากนั้นนะครับ สายสองช่องที่สิบสอง สายสองช่องที่สิบ จะได้ แล้วก็ดันสายสองช่องที่สิบสองขึ้นไปหนึ่งเสียง อ่าแล้วก็ปล่อยลงมาแล้วก็ดีดช่องที่สิบ ตรงนี้จะได้ อ่าอีกครั้งหนึ่ง รวมกับตัวแรกก็จะเป็น อ่าเห็นภาพนะครับอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปอีกส่วนหนึ่ง สายหนึ่งช่องที่สิบสองครับ สายหนึ่งช่องที่สิบดีดสองครั้ง แล้วก็สายหนึ่งช่องที่เก้า จะได้ อ่าวรรคนี้รวมกันทั้งหมดนะครับ อ่าอีกครั้งหนึ่ง อ่าพอเข้าใจนะครับ หาวรรคต่อไปนะครับจะเล่นต่อเนื่องกับวรรคเมื่อกี้นะ สายสองช่องที่สิบสองครับ สายสองช่องที่สิบ สายสองช่องที่เก้า รวมกัน สายสามช่องที่สิบเอ็ด สายสามช่องที่เก้า แล้วก็สายสี่ช่องที่สิบเอ็ด รวมกัน อ่ารวมกันทั้งหมดนะ ต่อไป สายสี่ครับช่องที่เก้านะครับให้เพื่อนๆเล่น Hammer On ไปช่องที่สิบเอ็ดจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็มาจบที่สายสี่ช่องที่เก้าดีดอีกหนึ่งครั้ง จะได้ อ่าเข้าใจนะครับรวมกันวรรคนี้ อ่าทีนี้ย้อนกลับไปวรรคเมื่อกี้นะครับมันจะเล่นต่อเนื่องกันจะได้เท่านี้นะ อ่าพอเห็นภาพนะครับวรรคต่อไปนะครับ สายสี่ครับช่องที่เจ็ดนะครับดีดสองครั้ง สายสี่ช่องที่หก สายสี่ช่องที่เจ็ด แล้วก็สายสี่ช่องที่หก รวมมันก่อนนะจะได้ อ่าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สายสี่ช่องที่สี่ สายห้าช่องที่สี่ สายหกช่องที่สอง รวมกัน เล่นด้วยความเร็ว อ่าเข้าใจนะครับ อ่าวรรคต่อไปนะครับ อ่าอีกครั้งหนึ่ง สายหกช่องที่สองครับ สายหกช่องที่สี่ สายหกช่องที่ห้า รวมกัน ต่อไปสายห้าช่องที่สอง สายห้าช่องที่สี่ รวมกัน เห็นภาพนะครับต่อไปสายสี่ช่องที่สอง แล้วก็ดีดสายสี่สายเปล่าสองครั้ง แล้วก็สไลด์สายสี่ช่องที่สองไปช่องที่สี่ครับ ตัวนี้จะได้สายสายสี่นะ จากนั้นดีดซ้ำช่องที่สี่อีกหนึ่งครั้งแล้วก็เทคนิคหยุดเสียงนะครับ อ่าดีดดีดแล้วก็เอาปิกแตะกลับไปที่เดิมนะ วรรคนี้รวมกันนะทั้งหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวไล่มาจากวรรคเมื่อกี้นะครับจะได้เห็นภาพนะ อ่าเข้าใจนะผ่านนะครับวรรคต่อไปนะครับ สายสามช่องที่สองครับดีดหนึ่งครั้งเว้นจังหวะนิดนึง สายสามช่องที่หนึ่ง แล้วก็สายสามช่องที่สองสไลด์ไปช่องที่สี่ ตรงนี้จริงๆจะเป็นการดันสายนะครับผมเปลี่ยนมาเป็นสไลด์นะรวมกัน อ่าสายสามช่องที่หนึ่งใช้เทคนิคหยุดเสียงด้วยนะครับ อย่างนี้นะ เข้าใจนะครับต่อไปเล่นอีกหนึ่งรอบ สายสามช่องที่สอง สายสามช่องที่หนึ่ง แล้วก็สไลด์สายสามช่องที่สองไปช่องที่สี่ อ่าเท่ากับเล่นสองรอบนะครับจะเป็น เข้าใจนะครับจากนั้นสายสองเพื่อนๆจบที่สายสาม อ่าช่องที่สี่ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆเอานิ้วนางนะครับผม กดลงไปที่สายสองช่องที่ห้านะครับแล้วก็ดีดสายสามกับสายสองนะครับสามครั้งจะเป็น อ่า อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สายอ่าสายสองช่องที่สาม สายสองช่องที่สอง เล่นให้เห็นภาพนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะ หนึ่งสองสาม เข้าใจนะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่าเข้าใจนะ หาวรรคต่อไปนะครับมันจะเล่นต่อเนื่องกันเลยนะ อ่าอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวผมแบ่งเป็นสองส่วนนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะ เอาแค่นี้ก่อนนะสายสองช่องที่สามครับ สายสองช่องที่สอง สายสามช่องที่สี่ รวมมันก่อนนะ ต่อไปสายสองช่องที่สอง กลับไปสายสามช่องที่สี่ แล้วก็สายสามช่องที่สอง รวมกัน อีกครั้งหนึ่ง อ่าเข้าใจนะครับต่อไปส่วนที่สอง อ่า สายสามครับช่องที่หนึ่ง สายสามช่องที่สอง แล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่งจะเป็นสองรอบนะครับ อ่า แล้วก็สายสามช่องที่สี่ ดีดแล้วก็ใช้เทคนิคหยุดเสียงนะครับ รวมกัน อ่าวรรคนี้ทั้งหมด เล่นต่อเนื่อง อ่าเข้าใจนะครับ อ่าพอเห็นภาพนะครับต่อไปนะต่อไปสุดท้ายนะครับ อ่าตัวนี้ที่จริงจะเป็นดันสายนะครับเปลี่ยนมาเป็นสไลด์นะอีกครั้งหนึ่ง อ่าเพื่อนๆสไลด์สายสามนะครับ ให้ใช้นิ้วกลางนะ สายสามช่องที่สี่นะครับสไลด์มาช่องที่หก จากนั้นนิ้วชี้กดไปที่สายสองช่องที่ห้าครับแล้วก็ดีด สามครั้งนะครับ รวมกันจะเป็น อ่าตอนเล่นคู่สายดีดทั้งหมดสามครั้งแล้วก็รวมกับสไลด์ครั้งแรกด้วยก็จะเป็นสี่ครั้งนะครับจะเป็น ต่อไป ดีดสายสามช่องที่หกครับสไลด์กลับไปช่องที่สี่ แบบนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับต่อไปสายสามช่องที่สอง แล้วก็สายสี่ช่องที่สี่ อ่ารวมกันจะเป็น อ่าอีกครั้งหนึ่ง อ่าพอเข้าใจนะครับเดี๋ยวไล่ไล่มาจากท่อนที่ เมื่อกี้นะครับจะได้เห็นภาพนะ อ่าพอเห็นภาพนะครับทีนี้ผมไล่มาตั้งแต่ต้นนะครับ ทำให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางคร่าวๆแล้วกันนะครับผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับท่อนไหนที่เพื่อนๆไม่ชอบใจนะครับเพื่อนๆก็ไปดัดแปลงได้เลยนะครับผมโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ